โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนะ ByFlukeZo นะแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ FreeFire เช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาลงแรงค์ สี่ วี สี่ กันให้ดูนะครับ ซึ่งแรงค์ผมก็ Diamond หนึ่งนะครับ สี่ วี สี่ นะเออ อันนี้ก็ชุดที่เขาแจกฟรีนะครับ คือมันสุ่มได้ในนี้นะครับ ก็ กดเข้ามาสุ่มกันได้นะ เนี่ยคือ เนี่ยมันสุ่มได้ในนี้นะครับ คืออันนี้คือผมสุ่มหมดไปแล้วนะครับ คือได้หมดแหละ ตอนสุ่มลืมเปิด เอ้ยลืมอัดคลิปไง เออ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นไง ไปไปดูกันเลย โอเคครับ เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคครับ เราก็มาอยู่ในเกมที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็
เฮ้ย
เล่นกันอย่างสนุกสนานมาก
เฮฮาปาร์ตี้
ใช่ไหมครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าความจริงก็เกมที่สามแล้วครับทุกคน
<chuckles> เซนเซอร์ครับ เซนเซอร์ครับ
เฮฮาปาร์ตี้
พวกเราก็แค่แบบ พวกเราก็แค่แบบบอกไว้ว่าเกมที่หนึ่งพอสร้างภาพเฉยๆแหละครับให้มันให้มันดูดีขึ้นหน่อยให้มันดูน่าสมเพช
อย่างฮา
โอ้โอ้ย
เอ้ยมันมาตรงกลาง
โอ้ยเจ็บโอ้เกินไปหรือเปล่าเปโปเปล่าโปเปล่าเปล่า
เอ้ยโดนหัว
อู้ เยี่ยฮูอ่ะไม่โดน ไอ้เสื้อขาวนี่อีกละ
โอ้ยเจ็บนะ
ไอ้เสื้อขาวเนี่ย
เวอร์
เสื้อพละพลังเอง เออไม่ใช่พละ
โอ้โดนทั้งหน้าทั้งหลังเกิน
โอ้ยเกินเกิน
เกินไปว่ะบางที
เออครับผม
ไม่เกียโดนหัว โอ้
ครับ
มันชูเพื่อนอยู่มันชูเพื่อนอยู่
แล้วอุ้ยวงมันไม่แตกอ่ะ
นั่น เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฟิร์สเราเฟิร์สเรา
เก่งเลย ไปไหน ขึ้นมานี่ก่อนอย่าไปไหน ถ้ามึงยิงไม่เข้าอ่ะเข้าแล้ว
เอ้ยเอาว่ะ
โอ้ยไอ้เฟิร์สเจ็บ
เอามึงอย่าวิ่งขึ้นบนดิมึงวิ่งโดนยิงน่ะ
ทำไมอ่ะทำไมไอ้เฟิร์สมันเก่งโทษที เฟิร์สมันเก่งไม่ตาย
เอ้ยมันมันซ้ำยาอยู่เออ
สวยไอ้เฟิร์สแบกไอ้ไอ้เฟิร์สแบกไอ้เฟิร์สแบก
วิเดอรี่ วิตอรี่ว่ะฮัลโหล
ตาแรกก็อย่างนี้แหละตาต่อไปก็จะเป็นเริ่มเริ่มหนึ่งหนึ่งละ
โอเคครับ เราเพิ่งมาเริ่มเล่นตาแรกของเกมเราก็ไปได้ดีเลยนะครับท่านผู้ชม
มา <laughs> เราก็ไปได้ดีนะครับผม
ตาแรกของด่านใหม่ใช่ปะ
ตาแรกของเกมเลยนะครับเนี่ย
เฟิร์สมันอยากไอ้เฟิร์สมันอยากโชว์ท่าว่ะปึ๊บปุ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 ๊บ
มันเป็นตาแรกของวันเลยนะครับที่ผมเล่น
เอา ปาก <laughs> กูเตะบอลศัตรูศัตรูจะตายปะ
ไม่ตาย
ไม่รู้จักนักเตะเครื่องสายฟ้า
ก็มันไม่ตาย
เจ็บเจ็บเจ็บมีเจ็บเจ็บมากเจ็บมากไอ้ตรงตรงฝั่งพวกอะมีตัวหนึ่งไปหนึ่งตัวแล้วก็เจ็บมาก
เจ็บน้อยไปเหรอ
อาการสาหัสเข้าขั้นเข้าขั้นรถชนนี่เกือบตายเออ ตรงกลางก็มี ซ้ำก่อนเลย หยอกอะไรมึงจะได้ตื่นขึ้นมาอีกรอบอ่ะ
สวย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 
เพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนเกินเพื่อนเพื่อนเพื่อนเกินช่วยยิงอยู่เพื่อน ไม่
เอ้ยเมา
มันจะทำเพื่อนเรา
เมาหลอนน่ะ
มันทำเพื่อนเราไปแล้วมันเก็บศพมันเก็บซากเราไป
เอาโห เกินไปว่ะ
เอ้าเฮ้ยมันยิงรัวๆได้ไงวะ
เอาไม่รู้
เอ้ยเพชรเพชรระวังเพชรเลยนะ
เอา
โคตรแม่นบอกเลยโคตรคม
อย่างแม่นน่ะ
เพชรไม่น่ารอดจากทรง
เออเสื้อขาวแม่นจัด
เพชรระวังเพชรมันมาแล้วมันก้มก่อนไหม
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวมันยิงหัว
ทำไมมันยิงรัวๆได้วะกูงงว่ะกูงงนี่แหละรัวๆได้ไง
กูก็ไม่รู้
พระเจ้าหรือเปล่า
มาแล้วมันมาแล้ว
เนี่ยก็ยิง
ตึง เออ
<laughs> โทษทีมึงยิงใครหรออ๋อเห็นแล้วแล้ว
ไปไป วิ่งไปหลังบ้านแหละ
ใจเย็นไหมใจเย็นปล่อยไว้ปล่อยไปเอ้ยมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงเพ้น
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่า
เพชรแบกเพชรแบกมาซะแล้วเราอยากรู้ความจริงก็ทักฝรั่งมาแล้วกันเดี๋ยวผมจะบอก
<laughs> เหี้ย มันคือความจริงครับอันนี้
มันไม่มีความจริงความจริงก็คือที่ผมพูดแหละผมไม่เคยโกหกคนดู
ความจริง ความจริงไม่มีในโลกแต่ก็
ผมไม่เคยโกหกเลย
ถ้าผมโกหกคนดูคนดูก็กด dislike ช่องนี้ได้เลยครับ
ไม่
<laughs>
ไม่
รู้จักรู้จักรู้จักคำว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายหรือเปล่าเฮ้ยอยากกูอยากลอยแบบตอนนั้นอีกอะลอยแบบลอยเป็นพระเจ้าเลยอะ
มันต้องมันต้องกดถูกใจครับผม
เดี๋ยวนะคนละอันกันแล้วคนละลอย เมาเมาเปล่าเมาเปล่าเจ็บดิเจ็บดิเจ็บดิเอ้โฟค้างอย่างนิ่งเลย
เข้ายี่สิบเอ็ดอ่ะเอง
มันเจ็บนะ
เอโฟจีซียี่สิบแรงเกิน
เอาเพื่อนกูดาว
อะไรวะ อะไรเพื่อน สงสัยเมากับลุงพล เล่นเต่างอยเปล่า
<laughs>
เอ้ยอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายมาอ้อมซ้ายมาตรงนี้
เยอะเยอะเลยใช่
ไม่รู้ว่ากูเห็นหนึ่งตัวตอนนี้
ฝั่งกูอ่ะไม่มีเลยเมื่อกี้
ลองฝั่งไอ้เพชร
นั่น
เอาวะ
ตัวดีเซิร์ตเจ็บ
โอ้ยตรงตรงไอ้เพชรสองตรงไอ้เพชรสอง
โอ้ยยี่สองตัวเอง
กูมีมากกว่านั้นวะ กูยิง
สองตัวสองตัว
พังเลยพังไอ้บอลพังไอ้บอลเฮ้ยมีมาเยอะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
กูสั่งให้บอลไปเลยไปเลยไปเลย
ลงมาเลยมันยิงกูแล้ว
โอ้ยหลังมาโอ้โหเละหลังมาเละ
เอาโอ้โห เกินไป
สอง ไม่เป็นไรตอนนี้เก็บตังค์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  อ้าวเฮ้ยขโมยโฟกูเกินไปหรือเปล่าโอ้เกิน
โอ้ โหซอง ไข่เขาจะไปสู้ได้เล่นซอง
มึงก็สองไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี้
ไม่กูเล่น เอ็ม โฟร์
อ๋อ เอ้ยกูสี่พันใครได้ซื้อซื้อบ้านไอ้ซื้อซื้อไอ้ดับให้กูหน่อย
จะซื้อบ้านแล้วล่าสุด
ซื้อไอ้ดับให้กูแล้วกูซื้อปืนแรกให้
ซื้อปืนแรกคืออะไร
ก็ก็หมายถึงว่าปืน
พกไง
<laughs>
มากูจะเปิด
เอ้ยเพื่อนก็มีท่านักเตะแข้งสายฟ้าว่ะ
โอ้โหเสียแล้วก็กลายเป็นอย่างเงี้ย
กูเจ็บคอแล้ว
กูตะแหกกูแหกปากเจ็บคอเนี่ย ตายเมื่อกี้มึงเล่นซองใช่ไหมอุ้ยเอ้ยเอ้าเฮ้ยเกินมันขึ้นบันไดมาเกิน
นั่นไง
เอ้าเฮ้ยไอ้ดาบกู
<laughs>
คนโวยวายหนึ่งอัตราครับ
กูจะ
กดไลค์เป็นกำลัง
พวกคน
สาปแช่งมึงไอ้เหี้ยกูจะ
ใจด้วย
เอ้าเฮ้ยเอ้ยมันรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้นะ
ขอ มันมี skill เปิด map ป่ะเปล่า
เอ้า ฮัลโหล
มันมีนะเป็น skill เปิด map อะ skill ที่มันกดแล้วเปิด map
แวบอยู่ตรงเนี้ยปุ๊กมึงอย่าผ่านมาแล้ว
เออกูเห็นแล้ว ดาวหนึ่ง
เอาเรื่องนะความสั่นเอาเรื่องนะ ไอ้พวกขวาหลังหลัง
เอาโถปั๊มยาอยู่
เมื่อกี้มึงหันไปกูว่ามึงน่าจะเห็นแล้วนะ
ก็เห็นแล้วแต่มันยิงไม่ทันไง หลังเพนหลังมาแล้วน่ะ มาแล้วเออหน้ามึงอะ
เฮ้ยเชี่ยจ่าพนม
มันเห็นได้ไงวะ เราต้องไม่บุกดิ เรารับมั่งดิ
ชั้นสองชั้นสอง
โอ้โหขนาดเราไม่บุกอะ
เจ็บเจ็บชั้นสองเจ็บชั้นสองเอ้ยเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวสี่เมตรโคตรเก่งไอ้เฟิร์ส
โอ้
ชุบกูหน่อย
ดาวปะ โอ้ย
ดาวดิเห็นไหมล่ะขวาบนอ่ะเข้าหัว
มึงอะดาว
เละเลย บุ๊กอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย โอ้ยเชี่ย
ทำไมมันเป็นเอฟเฟกต์วะ
มันอัดเกาะกูอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้อะไรไอ้ดับเหรอ
อืม
ที่เข้ามา
เพื่อนรอแป๊บนะเพื่อน
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ไม่ตาย
ใจเย็น
กูไม่ไหวแล้ว
มันอยู่ที่เดิมเหรอ
โห
เรียกมาดิถ้าเรียกมันสามารถตอบได้ไอเฮียไม่เงียบหมดเลย
เอ้ย
ไปชั้นสองอยู่ชั้นสองอุ้มอยู่ชั้นสอง
เออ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 กูเห็นแล้ว
ลงมาลงมาพุ่มลงมาพุ่มลงมา
มันลงมาแล้วใช่ไหม
ลงลง
เฮ้ยเหี้ยมันอยู่ตรงเพื่อน
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่เอ้ยเรียบร้อยเละฟุกซ้ำดิซ้ำดิเนาะไปซ้ำซ้ำเลย
ฟุกฟุกมันอยู่
ตาหน้า
ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
มันอยู่มันอยู่สองชั้น
เห็นแล้ว
มันลงมาแล้ว
ลงมาละ
กูตายไอ้กูดาวนะเว้ยอย่าลืม
ลงมาตรงไหน
ลงก็ลงจากบ้านสองชั้นอะ
อ๋อ
โรงพยาบาล
มันปลามันปลา
เลย
ลงออก
น้อยหนา
ออกไงเดียวพวกยากูก็ไม่มี
มันขึ้นจะมาซ้ำกู
ยากูก็หมดเหมือนกัน
กูอยู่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 กูไอ้ซองไอ้ซองอยู่กูฟุกฟุกยิงหน่อยเอาหายไปไหนล่ะ
นี่อยู่นี่ อุ้ยไม่ตาย
ระวังฟุกระวัง
เอาเฮียนี่ก่อน
สวยเพื่อน
เฮ้ย สวยกูไม่ตายของกูไม่หาย
เกือบกู วันนึงวันนึงกู
เฮ้ยมันใช้ปืนในนี่
อากาสี่สิบเจ็ด
เอาไอ้เพนโดนนะหน้าตรงรั้ว
นี่อยู่ไหนกัน
เข้าหัวไปหนึ่งนัด
สวย
รั้วไหน
รั้วตรงข้างบ้านแอล บ้านแอลตรงกูอะ
รั้ว
เอา
โอ้มันเล่นขี้กะโหลมันชาร์จ
มันอยู่ไหน
ซ้ำอย่างไว ไอวอ
กูเห็นแล้ว
ยิงไอ้วอลที่อยู่ยิงไอ้วอลที่อยู่ซ้ำอยู่ซ้ำไอ้วอลที่อยู่ ไอ้วอลตรงกูมีเหมือนกัน
เฮ้ยฟูมาโคตรไวอ่ะ
เออ โอ้โหอย่างจบเลย
โอ้
เซียนจริงกูบอกเลยเป็นตัวช้าที่โคตรเซียน
เออ
นี่ไปหนึ่งคนดูน้องหนึ่งน้องหนึ่งแต่น่าจะตายแหละเพราะกู
ข้างบนบ้านเอลข้างหน้ามึงอะ
โอ้แม่ เอ้ยเกินเอ้ากูยิงไม่ได้เอ้า
<laughs>
อะไรวะอะไร
อย่างจบเลย สามสามแล้วคนดูฮัลโหล
เมื่อกี้กูเล็งเมื่อกี้เมื่อกี้กูล้นโอ้เกินไปยะเปล่า
ตึงเกินนะตาสุดท้าย ที่เราจะได้เจอเธอ เรื่องในวันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เพราะมันเป็นเพราะเอ้าเพราะกูเหลือตังค์สามร้อยแต่กูไม่ซื้อของทำไมวะ
เพราะกูทำไมกูซื้อของไม่ได้เลยวะ
กูเหลือร้อยเดียว
ทำไมกูไม่ซื้อของวะกูเหลือสามร้อย
เออไอ้บอกกูซื้อไม่ได้ซื้อโอ้ย
ตานี้ชนะใช่ปะ
ไม่เชื่อ
เป็นตาที่ชนะเฉียด จริง
ไม่เชื่อ
พอเราสลับชนะชนะกับมันเราชนะมันชนะเอ้ยเราชนะเราจะแพ้เราชนะเราจะแพ้มันจะสลับอย่างนี้
โอเคขึ้นหลังคามาละ
เอาดีเอ้ยมัน มันอ้อมเอ้า
มาถ่ายเรามาถ่ายเรามาถ่ายเรา
เออ กูตั้งวงแล้ววงแม่งขึ้นอย่างช้าเลย
ไม่ใช่ไงนี่ไงมึงทำอะไรมึงทำอะไรกูหลอกทำอะไรกูหลอกทำอะไรกูหลอกกูหลอกกูหลอก
ไอ้เฟิร์สใต้บ้านมึงมาตัวหนึ่ง
ใช่หรอ
ตายสอง ตายสองตายสอง
นะนะเอ้ยมันไปตรงศพเพื่อนมัน
ใช่หรอ
เออยืนตรงไอ้วอลเลยมาแล้วมันวิ่งมาแล้วนะเข้าบ้านเหลืองแล้ว
ตรงไหนอะ
ตายสองแล้วเว้ยเหลือตัวเดียวเชื่อกู
โอ้
นี่แหละ
ป่ะว่าชนะ
ตรงกูตรงกูเพนตรงกูตรงกูเลยตรงกูเลยบ้านบ้านบ้านเราบ้านเรา
เออ
มึงทำอะไร มึงทำอะไรอะไรเล่นคิดเหรอเล่นคิดเหรอจะอ้าวเข้าหัวนะเข้าหัวนะ
เฟนมาชุกู
เป็นเป็นช่วยพี่เป็นกูจ่อยวอกูจ่อยวอกูจ่อยวอ
จะเอา
เอ้า
จะมาตั้งโล่ตั้งโล่ ตั้งไว้ไงอะตั้งไว้ไงอะ
ตอนมันลงมาตาย
มึงชุบไม่ทัน
อยู่บนอยู่บนอะไร
มันปิดเออเออเอาดีเอาดี ได้นะได้นะสวย
เรียบร้อยแค่นี้แหละจริง
อืมก็นะ
สวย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 
ก็นะเพชรก็บอกแล้วนะ
ๆเมื่อกี้เขาเตะบอลโปปุ๊บปั๊บปุ๊บ
บอกแล้ว เพชรก็บอกแล้ว
เตะบอล
จุ๊บจุ๊บปุ๊บเตะ
นี่นี่เพชรเป็นเต้นซัมบาดี้นะซัมบาดี้ซัมบาดี้เที่ยอะไรวะ
สวัสดีคือ
เล่นเล่นสามชนะหนึ่งอืมโคตรเท่
เออ
บอกแล้วตอนนี้เฉียวเฉียดมันชนะ
โอ้แม่งฉิวเฉียดมาโอเคครับคนดูเราก็มาอยู่ในเกมที่สอง
แล้วอยู่ผมว่ากิจงานนะครับผมนะโอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคนว้าวดูสิ
นะครับ
เราจะมาแข่งโปรลีกกันนะฮะ
แล้วมาอยู่ในเกมที่สองนะครับผม
เป็นแค่ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูเป็นสตาร์มาสั้น แล้วทำไมเพื่อนยินนี่ครับเนี่ย
เพื่อนออกอีกแล้วปะเนี่ย
ใคร ใครยินนิ่ง
เพื่อนเพนออกครับผมเพื่อนเพนออกนะครับอย่าลืม report นะครับผมนะอย่าลืมกดให้ธงกันนะครับ
ไม่ไม่นิ่งแล้วครับไม่นิ่งแล้วครับ
report ครับ
อ๋อใช่ นึกว่าจะได้ให้ธงแล้วผม
มาเลยครับ
ไอ้ตรงกูตรงกูตรงกูเยอะตรงกูเยอะ
ตรงกู ยังกู ยูฮู
ยะฮะ
ยี่
เย่เฮ
ยี่
ว้าวลากู
โอ้ไม่ ไม่
เอาโหมันยิงอย่างแม่น
เอือ ไม่ไม่มึงไปตายโง่
ไม่มันยิงแม่นจริง
เอาเรียบร้อยเละหนึ่งเอ้ย
เข้าหัวกูทุกเม็ด
เห็นไรละโอ้โหแล้วกูอยู่หลังใบไม้แล้วกูเอออยู่
เออสองเลยสองเลยมันมาสองเลย
ดูดูกูดู ดูกู โอ้ยก็มาดี
เอามึงยิงอะไรเนี่ย
เขาก็ยิงเขาเนี่ยมึงเห็นไหมหลังเรือเจ็บนะ
อยู่หลังใบไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่แต่มันไม่เห็นกูนะเว้ย
เอา เออ
กูยิงเพื่อมาตายหนึ่งตัว
ดูเรื่องทีมมันดิ
คงเป็นเพลง
ตอนที่นอนฉัน
สุดท้า ย
เช้าอยู่ประเทศไทยแฟชั่นอากาศเย็น
แม้ยังเสียดาย
แฟชั่นอากาศเย็น
เวลา
มันต้องใส่อากาศเย็นสิใช่ไหมเพราะถ้าเกิดว่าใส่อากาศหนาว
มา
อุ้ย
แล้วมันก็จะแบบร้อนแต่ถ้าเกิดว่าใส่อากาศร้อนเนี่ยมันก็จะแบบเออกูก็จะงงเหมือนกันมันจะโคเปื่อย
ไอ้ไอ้เพนตรงกู
ตรงไหนตรงมึงอะไรล่ะ
กูมันจะขึ้นมาทำไมเอ้า
ขึ้นมาปั๊มยา
พา พามันมาหากู
<laughs> ยากูหมด
อยู่มันอยู่ถามมันเลยอะไอ้บ้านส้ม
เออ มันนัดเล็กๆก็กูอยู่
เรียบร้อย
กูตายมาช่วยกูหน่อย มาช่วยกูหน่อย
แบบนึงดิหน้าบันไดก็มา
มันรู้ได้ไงเราอยู่นี่วะ
ไม่รู้
เก่งไงมันเท่นะแพรวๆ โอ้ยเอ้ยเกิร์มันมาทหารโอ้โหมันออมแล้วเก่งเลยเวน
โอ้โห ดาวหนึ่งเอา ไอ้เพนข้างบน เห็นมันชุบเพื่อนมัน ข้างบน โอ้มันตั้งไอชุบ
มันชุบอยู่
เออนั่นนะมันชุบเสร็จแล้ว เมื่อกี้กูยิงดาวตัวหนึ่ง แต่มันชุบแล้ว อยู่ห้องเดิมเลยห้องที่มันยิงอ่ะ น่ะน่ะน่ะหน้าต่างนั้นอ่ะออกมาแล้วน่ะตัวหนึ่ง สามเลย
เฮ้ย เป้ามันไปล็อกตัวนั้นทำเหี้ยอะไรสัส
โอ้แม่งอย่างเกินอ่ะ ตอนนี้เราโดนนำสองหนึ่งศูนย์สอง
<laughs> พูดเมื่อเช้า
ง่ายๆครับผม เดี๋ยวผมจะแบกทุกคนเองครับไม่ต้องห่วง แต่ลำพังตัวเองยังเอาไม่รอดเลย
พูดไม่ค่อยชัด
อืมแล้วใส่โคตรอร่อยเนาะ
ไม่ลอยอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูดดี เฮ้ย
ไม่ไหว
เป็นไร
หิว
เกือบตาย
หัวแตก หัวทุกเม็ด
สวย หัวกูเนี่ยเกือบแตกเหมือนกันเมื่อกี้
ไข่หัวฟ้าๆอยู่ข้างกูนะ
กูเองอะ
เรื่องหัวปลาหมึกเห็นนะ
ไอ้กูเดือฟ้าทั้งตัวนะเว้ยยกเว้นยกเว้นกางเกงไง
หัวทุกเม็ดอ่ะ
หัวมันว่าท่าน ทำไมเลือดกูไม่เพิ่มเลยวะเลือดกูเลือดกูเพิ่มอย่างน้อยเลย
คิดว่าเราใจร้อนหรือใจเย็นคิดว่าใครจะบุกก่อน
แต่ตอนเนี้ยกูกำลังจะตายแล้วแม่งแม่งยิงแม่งมีโอกาสยิงมึงก็ยิงกูเลย
ไข่เขาด่าวะน่ะ
กูเองอะ
ทึงไม่พัก
มันยิงกูจากไหนวะเฟิร์ส
ดาวหนึ่ง
กูวิ่งจะไปชุบมึงมันยิงกูเฉยเลย
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
เอ้าแล้วมึงดาวได้ไงเฟิร์สเอ้ามึงมึงอยู่
ฮะกูโดนดีเสือระยะไกลเป่าหัวไอ้ครับ
เอ้ามึงไปโผล่หัวตรงไหนอ๋อตรงนั้นเหรอข้างบนเหรอ
กูเดินกูเดินมาไงแล้วมันโดน แล้วกูไม่มีฮิวเลือดอีกไปเลยแล้วกัน อารมณ์ก็ไม่ได้มาโทษที
เฮ้ยโอ้โห เอ ดับเบิลยู
เพชรเพชรยิงเลยเพชร หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เพื่อนไป
เจ็บเจ็บล้มล้มล้ม
สวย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 
อยู่ไหนวะอยู่บนอยู่บนหัวเราอยู่บนหัวเราอยู่บนหัวเรา
ข้างบนข้างบน
ได้
สวย
สวยบาดตาใคร
ใจผ่านมาเธอเพื่อนเฝ้ามอง
อ้ายไม่ทันไอ้เหี้ยจะเก็บชิก
กูเก็บของทันกูได้บูทแพ็กมา
กูไม่ได้เก็บของเลยไอพี่
แบ็ค แบ็คแพ็ค
กูซื้อใหม่อดได้หมดเลย
เฮ้ยรวยเกิน
มาครับมาครับมาครับคนดู
ไม่ครับผมไม่ครับผมใครจะได้ก็แอดมาเลย
มาครับ
ไม่แอดไม่ครับผมใครจะได้แอดมาแล้วผมนะแอดไม่ได้นะผมต้องเป็นรีเซิร์ช
อะไรกันครับเนี่ยขายของ
ขายตรงผมขายตรง เฮ้ยไอ้ฟุกมันยิง
โอ้ยโอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บกูก็เจ็บมันเจ็บกูก็เจ็บ
มันเสยขึ้นมาหรอ
ลงเลยลงเลยลงเลยฟื้น
มันยิงมาจากไหนวะ
มันยิงมาจากข้างบน
อ๋อมันอยู่บนเขาใช่ปะ
เออ เอ้านั่นไง
หายละ กูชิวจัดไอ้พวกยาออก
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าออกกูกูไม่ออก
เอ้ยไอ้ฟุก
เอา กูขอปั๊มยาก่อน
เว้ยเจ็บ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 
เอา กูอีกแล้วมันเสยขึ้นมายิงอ่ะ
ไอ้ฟุก ไม่น่าเชื่อได้แล้ววิ่งเลยดีกว่าชีวิตแดง
มันเสยขึ้นมายิงกูอ่ะ
เสยยังไงวะกูยังงงเลย
เฮ้ยมันชุบได้หัวไอหัวไอ ไอไอเขาเรียกว่าอะไรกระดูกมันบังอยู่
โอ้ยกูเนี่ยเละเลย
เทิงเทิงไม่พัก <laughs> นั่นมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เพนเพนหลังเพนเพนหลังเพนเพนหลังตบไปฟุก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 
อืม นะเอาแลกคู่ <laughs> ไม่ใช่แลกแยก
แหละ
<laughs> แยกคู่มันยิงไว้ นั่น เราสามหนึ่งแล้วนะ
หมอบไวเร็วมากหมอบไวเร็วมาก
เออแต่เมื่อกี้กู
โอ้ยไอเพนบัง
เจ็บเจ็บเจ็บเออไม่ใช่เจ็บกูไม่ต้องบอกว่าเจ็บ
เอากี่อันดีใส่นมยี่สิบใส่ไข่สามสิบ
มึงอะบังกู
เอาเอานมยี่สิบใส่ไข่สามสิบ
โอ้ยเจ็บเจ็บ ไงเอาแล้วกูลืมว่ามันไม่ใช่โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้กูเกือบตายฟุก
เฮ้ยทำไมมันฮิวเลือดน้อยจังอ่ะ กูเออเองเขาบอกว่า
ไม่รู้
เมื่อก่อนกูจำได้ว่ามันฮิวเลือดเยอะกว่านี้แค่สองไอ้นี่ก็เต็มละหรือว่าตอนไม่ใช้อโลวะไม่เกี่ยว
เฮ้ย
เอ้ยมันโดดยาง
อ๋อเบอร์มันจะแห้ง
โอ้มันดักเราวะ
ลงมาลงมาลงมายิงยิงเลย
โอ้ยเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมาก
จอยวะให้มันจ่อยวะให้มันจ่อยวะให้มันจ่อให้มันจ่อ
อะไรอะไรโอ้ไม่ตาย อะไรวะน่ะ
เฮ้ยมันมาโอ้โหเกิน
เอา
เลือกไปเลย น่าจะเละแล้วแหละ
ไอเพน กูเทิงอีกแล้ว
น่าจะน่าจะพัง
หลังหลัง ปาระเบิดมาแล้ว
น่าจะพัง
โอ้ย
เออ เอ็นเดือ
กูจะวิ่งเป็นมาราธอนแล้วน่ะ
ทั้งหน้าทั้งหลังไม่ไหว
ไม่ไหวเลยเปิ้ลเปิ้ลบอกเลยว่า
โอ้ยยังจบเลย แต่เราก็ได้ช็อตสวยนะช็อตหัว โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่
กด report ได้ให้ผมนะ
เฮ้ย
คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วไว้เจอกัน นะครับ ไป ปิดคลิปไว้พอและแม่งแพ้อย่างจบเลยโอ้โห แพ้สี่หนึ่งแล้วนะไม่ไม่ใช่อะไรปะ